เอาไปฟังต่ออีกเพลงหนึ่งนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับคณะรางวัลนะครับ
สไตล์ สบายสบายสไตล์โนเลยเออใช่
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
สบายสบายดูจากการแต่งตัวก็รู้ คำถามทำไมต้องเห็ดเมา ก็คือ คือ ตอนแรกผมตอบว่าผัดกะเพราเว้ย แต่ว่า วันนั้นผมรู้สึกว่ามัน มันหนักเหลือเกิน มัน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 หนักมันหนักหนาครับผมตื่นเช้า ตื่นเช้าแล้วก็ ง่วงนอนอึนๆมึนๆเมาๆโดนแดดด้วย มันก็เลยนึกถึง
เชิญนะครับสำหรับพี่น้องด้านนอกนะครับ
ไอ้ กินแล้วมันจะเมาอะไรประมาณนี้แต่ว่าเราจะไปตอบเหล้ามันก็ไม่ได้ถูกไหมมันก็เป็นเห็ดเมา
คืนนี้เพลงคืนเดียว กับทีมงานศรรามน้ำเพชร ตอนนี้ศิลปินของเราก็กำลังจะรำถวาย
ทำอะไรต้องๆไม่ค่อยคิด
กับหลวงพ่ออยู่นะครับพี่น้อง
ตอนที่เมา ตอนแรกจะตอบผัดกะเพราครับ เข้าถึงง่าย แล้วก็ อร่อยด้วย
บอกยัง
ใช่แล้วเขาถามถึงอาหารแล้วคนทุกคนตอบน้ำเปล่าไอ้เบลตอบน้ำเปล่า
ปกติไอ้พวกมันห้ามใช่ไหมล่ะ พอแกลงมาเสร็จปุ๊บไอ้เนี่ยเอาแขนเอสเราไป แกลงลงมาเสร็จปุ๊บเอลร้องตอนยกขับเลย ตอนห้ามเลยพ่อห้ามเลย
เขาถามถึงอาหาร
พูดว่า
เขาถามถึงอาหารปะ
ว่าประมาณนี้แหละแกไม่ แล้วเดี๋ยวก็เอาแยกเหมือนเดิมแค่แค่เปลี่ยนจากจากตัวลูกห้าเป็นตัวพ่อห้า
ขอบคุณครับ ยังไงยัง
เออแต่ซุปเห็ดเทมเพิลเขาอร่อยนะ อร่อยจริงๆ เออเขาถามถึงอาหารสลัดผลไม้รวม ผมจะตอบว่าผมว่าเป็นผัดกะเพราเว้ย ผมคือผัดกะเพรา มันง่ายและก็มันเข้าถึงง่ายและอร่อยด้วย มีทั้งอร่อยและไม่อร่อย เราแม่งเนี่ยเออก็เขาถามว่าถ้าเปรียบตัวเองเป็นอาหาร คุณคืออะไรคุณคือ เปรียบกับตัวเองเป็นอาหารอะไร น้ำเปล่า ผลไม้ลูก โอ้ยรอเห็ดเมาเลย มันไม่มีใครคิดแน่เลยว่าเห็ดเมาเนี่ย เบลตอบดีเขาถามถึงอาหารนะ เขาไม่ได้ถามถึงว่าคุณ เปรียบเสมือน อ่าของกินที่ทานได้ คุณจะเป็นอะไร พอๆกันเนอะ ไปคลี่ก่อนนะ ก็มาเออพี่ลอง พี่ลองขี้แบบว่าที่ผมบอกเลยได้ไหมมันขี้ขอบขอบอะไรอย่างเงี้ยพอจะทำได้ไหม
ขอบคุณนะครับขอบคุณ เดี๋ยวมาฟังสองพี่น้องนะครับ
ฮะเหมือนกันเด้อครับเออเอา
พาทุน
ผมยังงงเลย
แต่งตัวเรียนด้วยนะครับพี่น้อง
เขาถามไม่ตรงคำตอบ
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวได้ชมลิเกกันนะครับขอบคุณขอบคุณ
หยุดยาวเธอจะเปิดคอนไหมไม่ทำอะไรทั้งนั้นแหละผมจะอยู่เฉยๆ
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
เขาจะขอให้เด็ก